คำถามเกี่ยวกับ Korean Speed Up เริ่ม สอบถามนิดนึงค่ะ คอร์สเรียน หนึ่ง เดือน คือเรียนสดทุกวันหรืออะไรประมาณไหนคะ แน่นอนว่า Korean Speed Up นะคะเขาเป็นคลาสพรีเมียมดังนั้นคลาสพรีเมียมเนี่ยเขาจะมีคลิปประกอบการเรียนของเนื้อหาแต่ละบทอยู่แล้ว ทีนี้ในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเราจะมีการวางแผนกันว่า ในแต่ละสัปดาห์ทุกคนจะต้องเรียนเก็บเนื้อหากี่บท หนังสือพร้อมกับคลิปประกอบนะคะ เข็มจะเรียงมาให้ว่าทุกคนจะต้องเรียนไปก่อนกี่บททุกสัปดาห์นะคะ เข็มจะมา check up ในไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะคะว่าทุกคนเรียนถึงไหนแล้วเข้าใจถึงไหนแล้ว แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ ระหว่างสัปดาห์ถ้ามีคำถามสามารถส่ง private chat ให้เข็มโดยตรง หรือแจ้งพี่แอดมินหรือฝากช่องทางทาง คิว แอนด์ เอ ที่เข็มจะเปิดรับคำถามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยค่ะ อยู่ต่างประเทศสมัครได้ไหมคะ นักเรียนต่างประเทศ นักเรียนในไทย ในเกาหลี โซนยุโรป เอเชีย สามารถสมัครได้ค่ะ เข็มมีรายละเอียดให้นะคะว่าเราจะมี private live กันวันไหนบ้างนะคะ ซึ่งแต่ละวันเข็มระบุวันที่และเวลาให้อย่างชัดเจนเป็นยึดตามเวลาในประเทศไทยนะ ดังนั้นนักเรียนสามารถดูได้เลย ถ้านักเรียนเข้ามาในไลฟ์ไม่ได้จริงๆนะคะ เข็มจะบันทึกไลฟ์เก็บไว้ให้อยู่แล้วค่ะ คลาส สามสิบ วันนี้จะเหมือนกับ Premium Speaking Class ไหมคะ ไม่เหมือนค่ะ ถ้าเป็น Premium Speaking นะคะ จะเหมาะกับนักเรียนที่มีพื้นฐานมาแล้ว เรียนไวยากรณ์มาแล้ว รู้คำศัพท์มาแล้ว แต่ว่ายังพูดไม่ได้ เจาะเน้นลึกเรื่องการพูดนะคะ ส่วน Korean Speed Up นี้นะคะ จะเริ่มกันตั้งแต่นับหนึ่งใหม่เลย เก็บทุกทักษะฟังพูดอ่านเขียน จนสามารถสื่อสารได้ เปลี่ยนจากคนที่ยังไม่รู้อะไรเลย เป็นคนที่สามารถพูดได้ตอนจบครบ สามสิบ วันค่ะ และนอกจาก สามสิบ วันนี้นะคะ ถ้าทุกคนอยากจะกลับมาทวนเนื้อหาซ้ำ เนื้อหายังสามารถทวนได้ตลอดระยะเวลา สาม ปีเต็มค่ะ มีหนังสือไหมคะ Korean Speed Up มีหนังสือให้นะคะ หลังจากที่ปิดรับสมัครวันที่ หก กันยายนแล้วนะคะ เข็มจะรวบรวมจำนวนผู้เรียนแล้วก็ส่งให้ทางโรงพิมพ์จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ หนังสือจะออกเดินทางไม่เกินวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ ดังนั้นนักเรียนเข้าไปแล้วสามารถดาวน์โหลดไฟล์หนังสือจากระบบไมโครเวฟได้เลย เพื่อเรียนไปก่อนแล้วหนังสือจะตามไปค่ะ หนังสือในไทยเข็มจัดส่ง อี เอ็ม เอส ให้เลยถึงบ้านค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย สอนเข้าใจง่ายมากค่ะ อยากเรียนต้องทำยังไงคะ วันนี้นะคะน้อง Korean Speed Up ฟังพูดอ่านเขียนครบจบใน หนึ่ง เดือน น้องเปิดให้เข้าเรียนแล้วนะคะ ใช้สิทธิ์ได้ สาม ช่องทางค่ะ ช่องทางแรกคือระบบไมโครเวฟ ช่องทางที่ สอง บ้านส้มค่ะ และช่องทางที่ สาม นักเรียนต่างประเทศมาหาพี่แอดมินได้เลยนะคะ หรือนักเรียนในไทยต้องการปรึกษาเพิ่มเติมหรือสั่งทางพี่แอดมินได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่ทางมาไลน์ S I K H E M K R ค่ะ ดังนั้นใครพร้อมแล้วเดือนนี้บอกเข็มว่าพี่เข็มหนูไฟมามาก หนูพร้อมแล้วในหนึ่งเดือนนี้ ทั้งหนึ่งเดือนนี้เข็มจะอยู่กับทุกคนทุกวันนะคะ เคลียร์คิวมาให้แล้ว เจอกันในคลาสนะคะ